ราดเลยนะจ๊ะ อืม หอมมาก อืม อืม อืมใส่ อืม สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรพากินอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ เพชรจะพามากิน ลูกชิ้นเขาเรียกอะไร ลูกชิ้นนึ่ง ยำฟรีนะคะวันนี้ อุ้ย มันหลุดแล้วอ่ะ วันนี้ เพชรอยากกินมาก เพชรไปเจอช่องหนึ่งกินอ่ะทุกคน นี่นะ แต่แสบบ่ แล้วเพชรก็เลยแบบ อืม อยากกินน่ะ มันเป็นแบบ น่าอร่อยมาก เขาก็จะมี น้ำยำ อันนี้เพชรสั่งแยกมาเนาะ นี่น้ำยำของเขา เราควรที่จะเอาเขาออกจากไม้ดีไหมคะ จึ๊บ ใส่ผักนิดนึง นี่แต่กะหล่ำตัวนี้ ลูกสาวก็ร้อง อื้ออื้ออื้ออยากกินกะหล่ำ อือ โอ้ย ขอเสียบกันเด้อ ราดเลยนะจ๊ะ อืม หอมมาก อืม เดี๋ยวมันจะล้นนะ แค่นี้พอละ กลัวมันล้น อันนี้เขาเรียกเห็ดหูหนูขาวนะคะ ก็มีลูกชิ้นหมู แล้วก็มีฮอทดอก สีแดงสีส้ม มีกลมๆ แค่นี้แหละ ที่อยากกิน มาทุกคนมากินด้วยกันนะคะ หิวมากวันนี้เดินอ้อม อันนี้เลยอะ มาชิมอันนี้ชิม โอ้ย เห็ดหูหนู คำแรกเลยค่ะทุกคน อืม อืม น้ำยำปะเปรี้ยวมาก อ่ะก็ผักเหลือที่กินจากคลิปที่แล้ว อืม น้ำจิ้มมันเปรี้ยวอ่ะ คือว่าเราใส่เยอะป่ะ อืม มันจะหมดปากแล้วเนี่ย อืม อืม อร่อย อืม เพชรเป็นคนที่ชอบกินลูกชิ้นมากเลย คืออะไรมาออกก็ลูกชิ้น ง่ายดี เปรี้ยว อืม นะ อืม อืมใส่ มาค่ะ อืม อันนี้อร่อย มันเผ็ดนะลูก มันจะกินได้เหรอ กินเสร็จก็ไปทำกับข้าวให้ยิงรถต่อ วันนี้ได้ ลาบหมู มาค่ะทุกคน อืม เดี๋ยวเป็นขออนุญาตไปกินต่อก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็มากิน ยำปลาเอ้ย ยำปลาเพิ่นว่า ยำลูกชิ้นนะคะ ยำลูกชิ้นนึ่งนะคะก็มากินยั่วๆเนาะสำหรับวันนี้เพชรก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อืม